อ่ะทีนี้พอเรายืนยันตัวตนผ่านแล้วนะครับเพื่อนๆให้เราเข้ามาตรงคำว่ากระเป๋าสตางค์นะครับ ตรงนี้เราจะต้องเข้ามาทำข้อมูลนะครับ เป็นการเพิ่มบัญชีธนาคารเข้าไปนะครับ เพื่อให้ระบบเนี่ยเขาโอนเงินให้เราเนาะนะครับ ก็ต้องมาเพิ่มบัญชีธนาคารกดตรงนี้ครับ แต่ว่าเราต้องยืนยันตัวตนเมื่อกี้ให้ผ่านก่อนนะครับ อย่างผมเนี่ยผมไปทำตัว เอ็น ดี ไอ ดี ในกสิกรใช่ไหมครับ ผมก็จะเลือกกสิกรนะ เลือกบัญชีกสิกรนะครับเพื่อนๆอ่านี่บัญชีกสิกรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาบัญชีกสิกรใส่เข้าไป เอาบัญชีตัวเลขใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ อ่ะพอเพื่อนๆกดยอมรับเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาหน้านี้นะครับ เพื่อนๆกลับมาหน้าหลักเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะขึ้นข้อมูลนะครับเรื่องเรื่องของการรอยืนยัน ตรงนี้เพื่อนๆจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบมันจะตรวจสอบ พอระบบมันตรวจสอบเนี่ยนะครับ มันจะมีคำว่ายืนยันกดเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราจะต้องทำการรอการยืนยันนะครับ รอการยืนยันนะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ เอ่อสามถึงเจ็ดวัน สามถึงเจ็ดวันยังไงอะเพื่อนๆดูตรงนี้นะ เขาจะมีการฝากเงินเข้ามาให้เรานะครับ มีการฝากเงินเข้ามาให้เรา ซึ่งพอเขาฝากเงินเข้ามาให้เราเนี่ย เราจะต้องเข้าไปนะครับ เราจะต้องเข้าไปยืนยันตัวตนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะอ่ะกดเข้าไปครับ ยืนยันตัวตนตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีเงิน จำนวนสองจำนวนนะครับ เข้ามาแล้วก็จะให้เราเอามาฝากตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ เพื่อนๆก็เดี๋ยวมาแนะนำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับ ก็ไปดูวิธีการสมัครก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆทีนี้หลังจากที่เรารอทางตัวของ PayPal เนี่ยเขาโอนเงินมานะครับ ให้เราเพื่อให้เราเนี่ยฝากใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยพอเราได้แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไปฝากกันนะครับ ผมผมมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาให้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเนาะ เพราะว่านี่ส่งมาเมื่อคืนนะครับ ของวันที่หกมีสองรหัสเห็นไหมครับ ที่จำนวนเงินเท่ากัน นะครับ เพราะว่าเราจะมีการต้องฝากเข้าไปอ่ะทีนี้การฝากฝากเข้าไปนะครับ ก็คือให้เราเข้ามาในหน้านี้ ล็อกอินเข้ามาใน PayPal ของเรานะครับ เสร็จแล้วมาที่ ธนาคารของเราเลย นะครับ กดเข้าไปครับที่ธนาคารของเรา เรียบร้อยแล้วก็กดเข้ามาที่ตรงยืนยันธนาคารครับ กดเข้าไปครับ แล้วเดี๋ยวเราเราเอาตัวเลขที่เราได้มาตรงนี้นะครับ ตัวเลขที่ผมได้มาก็คือเท่าไหร่ครับ ศูนย์ ศูนย์จุดสิบ ใช่ไหม ศูนย์จุดสิบ นะครับอ่ะ หนึ่งศูนย์ทั้งสองอันเลยนะครับ ผมได้หนึ่งศูนย์ทั้งสองอันเลย แม้ผมก็จะเอา เพราะว่าตรงนี้เราต้องเอามาใส่นะครับเพื่อนๆต้องเอามาใส่ให้เหมือนกันนะครับ ให้มาใส่มาเหมือนกัน ทีนี้ของบางคนเนี่ยก็ต้องดูว่านะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยของของของแต่ละท่านเนี่ยนะครับ มันวิ่งมาแบบไหนนะครับ เออเราก็ใส่ลงไป แต่ว่าผมเชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วของทุกคนอ่ะเขาน่าจะใส่มาให้เท่ากันหมด นะครับ แบบนี้อ่ะเสร็จแล้วพอเราได้ตัวเลขขึ้นมาใช่ไหมครับ ผมก็เอาตัวเลขตรงนี้มาใส่ คือคือตัวเลขตรงนี้เนี่ยอ้าวทำไมมันเล็กนะครับทำไมไม่ยอมใหญ่ เออนะครับ เนี่ยตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกัน ก็คืออันนี้อันเข้ามาก่อนก็เป็นหนึ่งอ่าเวลาใส่เนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งอันนี้ก็เป็น เป็นสองเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งก็เป็นสองใส่แบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่ไม่ถูกก็ลองให้สลับสลับอันนี้เป็นหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นสองโอเคไหมทำแค่นี้เพราะว่ามันให้เราใส่ผิดได้สองครั้งสามครั้งนะครับอ่ะใส่เรียบร้อยแล้วผมก็กดยืนยัน อ่ากดยืนยันเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆผ่านแล้วบัญชีกระแสเพิ่มได้รับการยืนยันแล้วก็กด เสร็จแล้วนี่นะครับ บัญชีของเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็เอาไปใช้งานได้นะครับเพื่อนๆก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ทำไมที่สอนใช้ทำอันนี้เพราะว่าจะมีระบบการโอนเงินถอนเงินจากระบบของ TikTok นะครับ TikTok Series นะครับต้องใช้ระบบ PayPal ในการถอนเงินเนาะไม่สามารถใช้บัญชีธนาคารถอนได้นะครับทีนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับส่วนขั้นตอนต่อไปของเพื่อนๆที่ทำ TikTok Series นะวิธีการเพิ่มบัญชีธนาคารเดี๋ยวผมจะไปสอนอีกทีหนึ่งนะครับโอเคไหม ก็ติดตามดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ